สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแก้วใจ channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สาวแก้วใจก็มาตัดอ้อยตามเคยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเอาโลดเด้อจ้าพี่น้อง เบิ่งสาวพูนตัดอ้อยจ้าพี่น้อง
มาเด้อจ้ามาตัดอ้อยสวัสดีค่ะพี่น้องมาตัดอ้อยใส่กันนะคะมื้อนี้อ้อยก็หกหกหญ้าก็หลาย คนสิเสียดมื้อนี้
เบิ่งเอาเลยจ้า
<laughs> อ้อยบ่เสียดแต่ว่าคนสิเสียด
<laughs>
คนสิตายมันหกหลาย
เบิ่ง เบิ่งเอาเลยจ้ะพี่น้องให้สาวพูนจ้ะพี่น้องนะจ้ะ
แดดก็แดดพี่น้องมื้อนี้จักสิรอดบ่รอด
เบิ่งเอาเลยจ้ะพี่น้อง
แดดร้อนหลาย แดดแต่เช้าขนาดเลยมื้อนี้
พี่น้องจ้ะ แดดคักแน่จ้ะพี่น้องเอ้ย พูดจ้ะพี่น้อง สาวคิมไม่กับหมุนปลาอยู่พุ่นนะจ้ะพูนจ้ะติดปลาออกมาได้บ่เนาะจ้ะสาวคิมไม่จ้ะพี่น้อง จ้ะเบิ่งสาวพูนจ้ะ สาวพูนจ้ะพี่น้องสาวพูนสิมัดแล้วก็ตัดแล้วก็มัดสู่เบิ่งจ้ะพี่น้อง จังซี่ละจ้ะพี่น้อง ชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจ้ะ สู้ชีวิตจ้ะพี่น้องเอ้ย
งานทำเดี๋ยวมาตัดอ้อยแล้ว มันบ่มีกูแล้ว
ไผบ่มีงานทำรับสมัครเอ่อ คนตัดอ้อยนำกันได้อจ้ะพี่น้อง
เราสมัครคนตัดอ้อยอยู่เด้อค่ะ
เอาสาวแก้วใจเอาถุงมือมานำบ่เนาะบัด ทางสาวพูนสิมัดจ้ะพี่น้อง เอาเลยจ้ะพี่น้อง
เปิดรับสมัครคนตัดอ้อยนะนั่นคือ
เปิดรับสมัครอยู่เด้อจ้าไผสิมาตัดอ้อยผู้ใดตกงานก็ได้มาเด้อพี่น้องเอ้ย จ้ะพี่น้อง ไผสิมาตัดอ้อยกับสาวแก้วใจจ้า สู้ชีวิตไปจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวจ้าการตัดอ้อยวิธีตัดอ้อยจ้ะพี่น้อง หมุนปลาสู่คนจ้ะเจอสู่คนจ้ะ
ไปค่ะ
บ๊ายบายค่ะสาวพุ่นสาวคิมไม่สู้ๆค่ะ
บายค่ะ
สาวแต๋วสาวแต๋วก็ยังบ่ลงมาจ้ะโอ๊ยลงมาแล้วจ้ะ
ไปเตียว
สาวแต๋วอยู่พุ่นจ้ะพี่น้อง เอาล่ะจ้ะพี่น้องสาวแก้วใจกะทำงานก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวแก้วใจนำเด้อพี่น้องสวัสดีจ้า